กฎแห่งความสำเร็จ กฎข้อที่ 1 อย่ายอมแพ้ กฎข้อที่ 2 อย่าลืมกฎข้อที่ 1 ตราบใดที่ยังไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จก็จะคงอยู่ตราบนั้น สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมิงใหญ่เล่าเรื่องสำหรับวันนี้ ผมมีนิทานชาดกเรื่อง มหาชนกชาดกมาเล่าให้ฟัง ไปรับฟังกันได้เลยครับ มหาชนกชาดก นิทานแห่งความเพียรที่ไม่มีสิ่งใดกลืนกินได้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง มีนครชื่อว่า มิถิลา นครนี้รุ่งเรืองด้วยพืชผล ประชาชนอยู่ดีมีสุข ใต้ร่มพระบารมีของพระราชาผู้ทรงธรรม ชื่อว่าพระเจ้าตีติราช พระองค์ทรงมีพระมเหสีอยู่สองพระองค์ คือ พระนางศิวลี และพระนางจันเทวี พระนางศิวลีประสูติพระโอรสองค์โต พระนามว่า อริฏฐชนกกุมาร ส่วนพระนางจันเทวี ประสูติพระโอรสองค์เล็ก มีนามว่ามหาชนกกุมาร สองพระโอรสเติบโตมาด้วยความต่าง พระอริฏฐชนกมีนิสัยองอาจกล้าหาญแต่บางครั้งใจร้อน ส่วนพระมหาชนกนั้น นิ่ง สุขุม ชอบใช้ปัญญา คิดไตร่ตรองก่อนทำ เมื่อวันเวลาผ่านไป พระเจ้าตีติราชทรงประชวรหนักและสิ้นพระชน พระนางศิวลีเห็นโอกาส จึงยุยงให้ขุนนางทั้งหลาย ยกพระโอรสของตนขึ้นครองราชย์ด้วยเหตุเป็นโอรสองค์โต และไม่นานพระอริฏฐชนกก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งมิถิลา แต่ความริษยาและความกลัวในอำนาจกลับสุมอยู่ในใจของพระนางศิวลี นางเกรงว่าพระนางจันเทวีและพระมหาชนกจะเป็นภัยต่อราชสมบัติของโอรสตน จึงออกอุบายให้ลอบเผาพระตำหนักของพระนางจันเทวี คืนหนึ่ง เปลวไฟโหมกระหน่ำ พระนางจันเทวีตั้งครรภ์ใกล้คลอด ต้องอาศัยผู้ภักดีพาหนีออกจากวัง ท่ามกลางความมืดและความร้อนแรงของไฟ นางร้องไห้ขณะอุ้มชีวิตน้อยในครรภ์บอกกับลมและฟ้าเพียงว่า ลูกเอ๋ย หากเจ้ามีบุญจงรอดเถิด พระนางหนีไปถึงชายป่าห่างไกล อาศัยอยู่กับชาวบ้านผู้ใจดี จนประสูติพระโอรสออกมา นางตั้งชื่อว่ามหาชนก หมายถึงผู้ยิ่งใหญ่ในหมู่คน การเติบโตของมหาชนก กาลเวลาผ่านไป พระมหาชนกเติบโตเป็นหนุ่มรูปงามมีเฉลียวฉลาดเกินวัย วันหนึ่ง ขณะออกไปช่วยชาวบ้านทำงาน พระองค์ได้ยินผู้คนพูดถึงอดีตราชวงศ์มิถิลา และความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในอดีต พระองค์กลับไปถามมารดาว่า เรื่องนั้นจริงหรือไม่ พระนางจันเทวีจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ทั้งความล่มสลายของวัง ความแค้น และความหวังที่นางเก็บไว้ในใจ พระมหาชนกฟังแล้วมิได้โกรธ กลับสงบนิ่งแล้วกล่าวว่า มารดา ลูกไม่ปรารถนาจะได้สิ่งใดด้วยความแค้น แต่จะทวงสิทธินั้นกลับมาด้วยความเพียรและสติ จากวันนั้น พระมหาชนกตั้งใจศึกษาศิลปศาสตร์ 8 หมวด รู้ทั้งศาสตร์การเมือง การค้า การศึกษา และวิชาแพทย์ ทรงเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไม่ว่าฝึกอะไรก็ทำจนสุดทาง หลายปีผ่านไป พระองค์ได้ข่าวว่า พระอริฏฐชนกครองราชย์อยู่ แต่บ้านเมืองเริ่มระส่ำระสาย มีภัยพ่อค้าตามแดนโกงกิน พระองค์คิดว่า เราจะต้องหาทรัพย์สินและกำลังคนเพื่อกลับไปช่วยแผ่นดินของบิดา การเดินทางค้าขายสู่สุวรรณภูมิ พระมหาชนกจึงตัดสินใจออกเดินทางไปยังเมืองสุวรรณภูมิ ซึ่งร่ำลือว่าเป็นแผ่นดินแห่งทองคำและความมั่งคั่ง พระองค์ซื้อเรือสินค้าขนาดใหญ่1 ลำ พร้อมด้วยพ่อค้าอีก500 คน เรือออกจากฝั่ง ทะเลในวันแรกสงบงาม คลื่นพลิ้วแผ่วเหมือนสายลมแห่งโชคดี พ่อค้าทั้งหลายต่างมีความหวังว่าจะได้กลับมาพร้อมทองคำเต็มลำเรือ แต่ในคืนที่7ฟ้ากลับเปลี่ยนสี ลมเริ่มแรงขึ้น คลื่นเริ่มสูงขึ้น เหมือนทะเลโกรธใครสักคนหนึ่ง เสียงฟ้าคำรามดังสะเทือนฟ้า เรือโยกคลอน พายุโหมกระหน่ำ ไม้กระดานแตก พ่อค้าทั้งหลายร้องไห้ระงม เพราะมหาชนกตะโกนว่า อย่าหวาดกลัว พายุไม่อาจกลืนความเพียรได้ แต่แล้วเรือก็แตกเป็นเสี่ยงๆ ทุกคนจมลงในทะเล พระมหาชนกจับแผ่นไม้ได้ชิ้นหนึ่ง แล้วว่ายน้ำโดยไม่หยุด แม้จะไม่มีทิศทาง ไม่มีฝั่งในสายตา แต่พระองค์ยังคงว่ายอย่างสงบ วันแล้ววันเล่า พระองค์ว่ายน้ำอยู่7 วันเต็ม โดยไม่ลดละ ไม่มีอาหาร ไม่มีที่พัก การปรากฏตัวของเทพธิดาแห่งท้องสมุทร บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหล่าเทพธิดาผู้เฝ้ามหาสมุทรเห็นชายผู้หนึ่งไม่ยอมจมแม้พายุแรงเพียงใด จึงไปทูลต่อพระนางมณีเมขลา เทพธิดาผู้พิทักษ์ท้องทะเล พระนางมณีเมขลามองลงมาเห็นพระมหาชนกว่ายน้ำอย่างสงบ ใจมั่นคง พระนางจึงลงมาพร้อมแสงสว่างแห่งเมฆา แล้วตรัสถามว่า ดูก่อนชายผู้เพียร เจ้าจะว่ายไปเพื่อสิ่งใดในเมื่อรอบตัวมีแต่ความตาย พระมหาชนกตอบด้วยเสียงอันมั่นคง แม้ร่างจะสั่นเพราะคลื่นว่า ข้าพระเจ้ารู้ดีว่าคลื่นนี้แรงกว่าชีวิต แต่ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ข้าจะไม่หยุดเพียร เพราะคนที่ว่ายย่อมมีโอกาสถึงฝั่ง แต่คนที่ยอมแพ้ย่อมจมตายแน่นอน พระนางมณีเมขลาได้ฟังดังนั้น ก็ชื่นชมในความมุ่งมั่นของพระโพธิสัตว์ จึงโอบอุ้มพระองค์ไว้ในอ้อมแขน แล้วเหาะขึ้นจากทะเล พามาส่งที่ชายฝั่งนครมิถิลา การคืนสู่บัลลังก์ เมื่อพระมหาชนกขึ้นฝั่ง ทรงได้ยินข่าวว่า พระอริฏฐชนก สิ้นพระชนม์แล้วโดยไม่มีราชทายาท บ้านเมืองวุ่นวายเพราะไม่มีผู้นำ ขุนนางทั้งหลายจึงประชุมกันว่าจะตั้งใครขึ้นเป็นกษัตริย์ วันหนึ่ง พระมหาชนกเข้าเมืองในคราพ่อค้าที่เดินทางมาแต่ไกล พระองค์ตอบคำถามต่างๆ ที่ขุนนางทดสอบได้อย่างหลักแหลม มีเหตุผล จนทุกคนประหลาดใจ ที่สุดขุนนางจึงถวายราชสมบัติให้ พระมหาชนกได้ขึ้นครองราชย์อย่างสง่างาม แต่พระองค์ไม่ลืมสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด พระองค์ทรงสอนประชาชนว่า อย่าหวังพึ่งโชคหรือวาสนา หากสิ่งใดพึงกระทำด้วยความเพียร ก็จงทำจนสุดกำลัง และยังมีพระราชดำรัสอันโด่งดังว่า ความเพียรย่อมมีค่ามากกว่าทอง เพราะทองย่อมหมดได้ แต่ความเพียรนนั้นจะเป็นแสงนำทางในความมืดตลอดชีวิต บั้นปลายแห่งปัญญา พระมหาชนกปกครองบ้านเมืองด้วยธรรม ไม่หลงอำนาจ ไม่ประมาทในชีวิต ทรงปลูกสวนผลไม้ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เพื่อสอนประชาชนว่า การเพียรย่อมให้ผลเหมือนต้นไม้ที่ลงแรงรดน้ำ และเมื่อสิ้นพระชน พระองค์ก็ได้เสวยพระชาติเป็นเทวดาผู้มีบุญในสวรรค์ชั้นสูง แง่คิดจากมหาชนกชาดก 1. เพียรไม่สิ้นแม้พายุแรง พระมหาชนกแสดงให้เห็นว่าความพยายามไม่เคยสูญเปล่า แม้โลกจะโถมเข้ามา ก็ไม่อาจกลืนคนที่ไม่ย่อท้อได้ 2. ผู้ไม่ประมาทคือผู้มีชัยในที่สุด พระองค์ไม่โลภ ไม่เร่ง ไม่โกรธ แต่ใช้ปัญญาแก้ปัญหาในทุกย่างก้าว 3. ความเพียรคือทางแห่งธรรม พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า พระองค์เองในอดีตชาติ ก็คือพระมหาชนกนั้นเอง เสียงคลื่นยังซัดอยู่ไม่ห่าง คล้ายจะย้ำคำของพระมหาชนกว่า ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ อย่าปล่อยให้ใจจมตามคลื่น เพราะแม้ทะเลจะลึกเพียงใด หากหัวใจยังเพียรอยู่ ย่อมมีวันถึงฝั่งเสมอ